ครับ คืนนี้ก็ก่อนลอยกระทง1วัน ก็เป็นคืน เดือนหงายนะหรือว่า ขึ้น14ค่ำเดือน12ครับพระจันทร์ดวงเบ้อเร่อเลย ครับ ลองหาโอกาสมาชมจันทร์ดูบ้างนะครับ ไม่ต้องไปไกลแล้วครับในกรุงเทพก็มีพระจันทร์ครับ กรุงเทพก็มีพระจันทร์ไม่ใช่ว่าจะต้องไป เมืองเหนือเมืองใต้หรือว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่ ฝนตกหนักมา3วัน2วัน3วันแล้ว วันนี้ฝนก็ตกหนักเมื่อตอนช่วง เช้าๆนะฮะแล้วก็ช่วงบ่ายลงมาอีกหน่อยนึง แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อฟ้าสว่าง แสงจันทราก็จะปรากฏครับ ก็ขอให้ มีความสุขแล้วก็ อิ่มอะไรก็อิ่มใจไปกับพระจันทร์นะ
คิวยาว
มะพร้าวอ่อน
กินแล้วอร่อยมาก
มาแล้วครับ
ไม่เคยกินหม่าล่าก่อนนะ
ไอติมมะพร้าวอ่อนน้ำมะพร้าวอ่อน มาแล้วครับ ไอติมมะพร้าวอ่อน น้ำมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนน้ำมะพร้าวหน่อย
มาแล้วครับ
น้ำมะพร้าวถุงหนึ่ง เจาะเลยครับเดี๋ยวผมเจาะเองเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเจาะเองไม่ต้องอันนี้เดี๋ยวผมจัดการเอง โอเค เท่าไหร่ครับ